สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิกสายปั่นทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับมาอยู่ในเกม Oriental Prophecy ครับ ก็ความรุ่งเรืองแบบตะวันออกครับ ชาวจีนครับวันนี้ เป็นเกมของค่าย พี จี ครับ วันนี้ผมพกทุนมา หนึ่งพัน ครับ ไปครับ เป็ดยี่สิบ วัดไปเลยครับ สามสิบ หมุน มาดูกันครับ จะอยู่หรือจะรอด ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไปครับ สิบมา แหม สิบไม่มา สวยครับ คิว เค คิว สิบก็ได้ คิว น้ำเต้า โอ้โห คิว น้ำเต้ามา เค น้ำเต้ามา สวยครับ เค ก็มา โอ้ มา สิบหมายแรกยังเงียบอยู่ครับ โอ้โห หนังสือสวยครับ คูณสอง โอ้โห คูณมาช้าไปหน่อยครับ แหม ไม้นี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ สวยครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับ ยังเงียบอยู่ครับ ไม่เกมนี้เงียบครับ จะมาไหม เงียบๆไม่ต้องขยับเบสครับ ยี่สิบไม่แจกต้องขยับครับ ไปครับ สี่สิบครับ สิบหมุน มาไหม สี่สิบ สี่สิบจะมาไหม โอ้โห สี่สิบเงียบกว่าครับ <laughs> สี่สิบเงียบกริบเลย กริบของแท้เลยครับ โอ้โห สี่สิบไม่มาเลยครับ โอ้โห ทักไม่ได้ ทักไม่ได้ครับ ทักมา ไปครับ ทักไม่ได้ครับ ทักมาครับ โอเคครับ มาห้าร้อยครับ ยังดีครับ สี่สิบก็ไม่ค่อยดีครับ ผมบอกเลย ไป หกสิบ สิบหมุน วัดเลยครับ เทอร์โบไปทีครับ ไม่มาไปสิบหมุนครับ เคสวยครับ ต้องมาแล้วไม้นี้ต้องมาแล้ว ไหลยาวๆไป ไม่ยาวครับพันสองครับไม้นี้สวยครับ ไปกันต่อ หกสิบแจกแล้วต้องแจกอีกนะ อีกสิบหมุนครับไป ไหลไหม ไหลไหม สวยครับ โอ้โหวายมาแต่ ไม่มีตัวเชื่อมครับ โอเคครับ A มาแล้ว Y เชื่อมแล้ว สวยครับไม้นี้ล่ะ ตัวคูณล่วงไหม ตัวคูณมาช้าเหลือเกิน โอ้โหตัวคูณมาช้าครับ ไปครับอีกสองหมุนโอ้โหเต็มหน้าสวยครับ ไปครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยาวครับอย่างนี้ โอ้โหไม้นี้ห้าพันครับโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้โหพอเลยครับกำไรแล้วโอ้โห ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ